สบายดีเด้อท่านผู้ชมมาพ้อมาพบมาพ้อกับบ่าวจอยเช่นเก่าเช่นเคยท่านผู้ชมพบพ้อกัน อี พี นี้ก็ยังอยู่กับน้องๆเพิ่นเด้อท่านผู้ชมที่เฮือนน้องบุญมา น้องบุญมาสบายดี เอฟ ซี นะ
สบายดี
กำลังเฮ็ดหยังหนอ
ล้างปลาหมึก
ปลาหมึกโอ้มื้อนี้กินอาหารทะเลเด้มื้อนี้ได้เนาะยกปลาหมึกให้เบิ่งแหน่โอ้ผู้ให้ก็ใจดีเนาะผู้ให้เนาะเพิ่นอีต้นเฮาแหละอยากให้กินอยากให้กินของแซ่บเนาะ
แม่น โดย
เฮ็ดเมนูหยังมื้อนี้
คั่วปลาหมึก
อะไรก็
คั่วปลาหมึก
โอ้ผัดปลาหมึกเนาะสิใส่น้ำมันทอดข้างในบ่หรือว่าสิอันน่ะคั่วแบบบ้านๆเฮา
คั่วแบบบ้านๆคั่วแบบบ้านๆแซ่บกว่า
อืมจะบ่มักกินน้ำใส่น้ำมันเนาะ
แม่น
อาหารแลงเพิ่นได้มื้อนี้ท่านผู้ชม
กินแล้วมันสิอ้วน
นะยันอ้วนอีกบัดนี้
แม่น
อาหารทะเลปลาหมึกปลาหมึกใหญ่จุบดีเนาะ
แม่น
ล่างเลยเฮ็ดได้ซอยบ่หั่นอยู่นี่เลยเหรอวะ
ซอย
อืม
ซอยตอนน้อยๆ
ดุคือกันเนาะเฮ็ดกินเนาะขยันเนาะ
อยู่ในสีดำ
ทางพุ่นทางในพุ่นน้องเขียวลาได้ท่านผู้ชมโอ้ล่างลายน้ำเนาะ
เพื่อความสะอาด
ล้างจานคู่มือไปนี่บ่ย่านมันหักบ่บ่ย่านมันหักบ่ว่าซานนี่
ก็ย่านคือกันแหละ
<laughs> ทางพุ่นน้อง
ป้าดังไฟแบบนั้น
น้องเขียวลาเพิ่นดังไฟอยู่
มาดาจะดังไฟเป็นอยู่บ่
พอตัวดังไฟเป็นตาย้านจ้ะเนาะลุกวุ่นๆเลย
เต็ม
แก้วลามสบายดี เอฟ ซี แน่ร้อย
สบายดี
เฮ็ดหยังเนาะ
ดังไฟ
ดังไฟโอ้ไฟลุกวุ่นๆเลยโหดเลย
หัวออกบ่
น้องบุญมาบ่หับนาทีอัน
เขาหลังออกจ้านี่จ้าสตินะจ้า ล้างบ่เป็นติ
เป็นอยู่บ่ <laughs>
ก็ล้างเอาออกหัวมัน
อ่าแล้วแล้วออกไปล้างอีกทีนึง ที่จริงต้องถอดแต่อยู่ตอนล่างครับ
เฮาคือบ่ฮู้ซะ
จังหวะแล้วเราบ่เคยเฮ็ด
มือเป็ด
<laughs> เคยเฮ็ดบ่ปลาหมึกซะ
เอาไปล้างไหม
<laughs> บ่เคยคั่วเด้
บ่เคยเฮ็ดกิน
ครั้งแรกคั่วปลาหมึกเนาะ
แม่เขาบ่เคยกินปลาหมึก
น้ำหมึกมาเด้ อืม โอ้ยอ้ายก็ยังบ่เคยจังซี่ว่ายังอ้ายก็เคยเห็น ผ่านๆนั่นแหละ
ข้อยก็บ่
ครั้งแรกที่คั่วปลาหมึกกันเนาะ
แม่น
อ่าเพิ่นบ่ได้ถอดไส้มันออกอ้ายก็ลืมบอกเสีย ล้างก็คักแล้วเนาะ คันปลาหมึกสดแล้วมันลวกกินแล้วก็ได้เรื่องแล้ว แต่คือสิยังสดอยู่เบิ่งมัน หมายถึงว่าน่าจะยังบ่โดน
แม่
เพราะว่าเขาบ่ได้ใส่ซองฟิตเลยเนี่ย
นางงเลยคือตะกออะไรนะบ่ ข้อยเฮ็ดกินเองข้อยมีวิธีของข้อย
น้องบุญมาบ่สิเป็นคนคนคนเฮ็ดกิน
แม่น
ปิ้งก็หอมลวกก็แซ่บ ว่าง่ายว่าอาหารมันแซ่บมันแซ่บอยู่แล้วเนาะ
แม่น
<laughs> น้องบุญมาหั่นจึ๊บๆๆเกียวลาได้เฮ็ดกินดุอยู่บ่เกียวลา
ดุ
หือ ดุก็ปิ้นหน้าใส่กล้องไปแล้วเนาะ
เป็นบางช่วงหิวข้าวมันบ่มีไผเฮ็ดเฮ็ดเอง
โอ้เป็นตอนส่งหิวข้าว เว้าไปเจ้านี่ก็เนาะโอ้ยเว้าตรงๆตรงเกินนะ
ไปเรียน
น้อง
อย่ามาหัวเราะฉัน
อันบุญมาเฮ็ดกินจากจากต่างหมู่เด้อท่านผู้ชม ยังบ่ได้ตำมักเผ็ดใจก่อนเนาะเอาขึ้นค้างแล้วขึ้นหม้อค้างแล้วขึ้นหม้อกระทะแล้ว
คนมัน
แกงเห็ดให้บ่าวจอยกินกะ รุ่นสุกบ่คักเนาะ <laughs> โอ้ย มื้อหน้าเอาแบบเปื่อยๆนิดนึงมันจังแซ่บจักแล้วเนาะแซ่บไผแซ่บลาว น้องแก้วลาได้มักแบบใด
มักสุกเลย
สุกเลยเนาะ อันนี้เป็นผู้ช่วยกุ๊กอันนี้เป็นกุ๊ก กุ๊กกักบ่แม่นกุ๊กหยังดอก นี่แหละฝาแฝดเพิ่นท่านผู้ชม ก็นิสัยก็คนละแบบกันบ่บ่คล้ายกันปานใดเด้อท่านผู้ชมเนาะ การเว้าการจาก็บ่คือกัน แล้วก็ แก้วแก้วลานี่เรียนจบปใด
ปห้าคือกัน
คือกันเนาะ
แม่น
โอ้ได้ไปต่อห้องมได้เนาะจบสมสี่โอเคเลย ได้ไปประกาศมสี่ก็คล้ายๆนะ
อยากไปเรียนอยู่ตอนนั้นยังบ่มีรถ
อ๋อยัง
เลยออก
บ่มีรถเนาะบ่มีรถไปเรียน
แม่น ก็ออกก็หาเวียกเฮ็ดเลย
อืม
ตอนนั้นมีเวียกหลายอดีตเฮ็ด
อืม
ทั้งอารมณ์เบียร์ทั้งแบกถ่านช่วงนั้น ได้เงินหลาย ช่วงนี้มันบ่มี
พู้นแหล้วจนคนเขาขาดพู้นแหล้ว เขาจังเอาคนเขาเติม ช่วงเขาขาดคนเฮาก็บ่มีเวียกเฮ็ดไปก่อน เพื่อสิได้เวียกบ่แม่นง่าย มันเป็นบ้านน้อยๆเนาะเศรษฐกิจเฮามันบ่หลาย ก็ คืออันผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเว้าแหล้วบ่แม่นน้องๆเพิ่นค้านเด้ ว่าขี้เกียจบ่แม่นแต่เขาเจ้าบ่มีเวียกเฮ็ดงานทำ บ่มีต้นทุนบ่มีหยัง สมมุติว่าอยากปลูกผักอยู่ภาคเซก็บ่มีเรือไปเนาะ
โดย
มีเรือยังพอได้เฮ็ดพอได้หาอ้าวอย่างนั้นได้ล่ะก็ว่า
ถ้าไปเฮ็ดก็ยืมเฮือเขายามเขาบ่ไปยามเขาไปก็อยู่
มีเนาะดินน่ะเนาะ
มี
อืม ไกลบ่แต่ฝากเซไปต่อ
บ่ได้ไกล ไปพักพุ่น
อยู่เคมเซนี่แหละ
อืม โอ
แคมเซ้
แคมเซ
ข้ามไปพักพุ่น
แต่ว่าอ่าแคมแคมน้ำน้ำเซนี่ก็เวลาน้ำท่วมก็เสียหายคือกันได้ อ่า มันมีข้อดีและข้อเสียคือกัน แต่ว่าปลูกพืชตามดินทรายแบบคล้ายๆแคมคลองนะท่านผู้ชม พืชผักมันจะงามไว เฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ย ก็งาม
ปลูกผักธรรมชาติ
แม่น เห็นบ่เขาเปลือกเขาปลูกบักแตงบักเขือแคมคลองนะท่านผู้ชมแคมน้ำโขงน่ะมัน งามมันขายแถวท่าค้อท่าขาม หมู่บ้านแถว เขาติดแคมคลองนะเขาเขาปลูกผักขาย ปลูกหมากไม้ขายได้เงิน กระเจ้าคือกันแหละท่านผู้ชมตอนนี้ แต่ได้เหือวะ ได้เหือก็ลำบากเด้ บัดยามฝนตกลิ้นเจ้าก็
ไป
ได้ไปสระน้ำในเหือ
สระน้ำ
แม่นบ่
แม่น
อ่า
กลางคืนก็ต้องได้ลงแหละ
บ้านนี้เขาบ่ลักบ่เอาเอาเหือมาจอดอยู่นี่
บ่
ฮะ
เขาบ่ได้ลัก
บ่ลักบ่แถวนี้
แม่น
เฮ็ดได้ซะ เฮาเอาโซ่ไปล็อกไว้บ่หรือแนวใด
บ่
มา
จอดมัดเอาไว้
มาเสือกเอาไว้แล้วก็แล้วบ่มีไผเอาเขาบ่ได้
เขาบ่ลักบ่
บ่
ลาก
บ่เฮาซื้อบ่เฮาเจ็ดแปดล้านเขาลักไปเฮ็ดได้ซะ
เขาบ่ลัก
เขาบ่ลักเนาะ
แม่นเรือเขามักหลายๆเอาไว้แถวนั้นเขาก็สิลัก
โอ้เขาบ่ได้ใส่โซ่บ่แถวนี้
บ่
โอ้ค่อย
เขามัดเสือกไว้แล้ว
หายันเขาลักนะ โอ้เขาลักสไตล์แล้วซื้อสมมุติว่าเฮาไปซื้อเฮือเจ็ดแปดล้านนี่ เอามาบ่ฮอดสามมื้อเขาเอาไปก่อนแล้วแล้ว เพื่อสิหาเงินได้เจ็ดแปดล้านนี่พอ
ย้านแต่น้ำพัดและมัดบ่ดี
<laughs> บ่เขาก็เอาเสือกใหญ่ๆเอามัดแล้วฮะเสือกใหญ่ๆแล้วก็หาโซ่ไว้ให้ดีแล้วมันล็อกไว้ใส่หยังเลยเนาะผู้วันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินน่ะ
บ่คิดสิใส่น้ำเลยติจักหน่อยนึง
เกลือแป้งนัวใส่ครบหมดแล้วบ่
ใส่เข้าไปแล้ว
อ่าผักทอกผักผักทอกผัก
แก้ว มึงนั่งไฟแล้วได้มึงคอยพัดแล้วได้มาก็บ่ลุก
อืมมีแต่ฟืนโดนใหญ่
นั่นแหละมึงบ่เป็นกูไว้ดีเด้อมึง
อายบอกอย่าเว้ากูมึง <laughs> เว้าอยู่เขาให้เว้าคอยเจ้า
โอ้
เจ้าคอยเฮียนเว้าเด้อเอื้อยน้องกันโดยลืมเนาะเคยเว้าอย่าเว้าแม่นนะโดยโดยโดยมันม่วนจน เอฟ ซี ฟังแล้วก็จนนอนหลับพร้อมนะโดยไอ้จ้อยบัดนี้ได้ๆมันม่วนก็เว้าเอาแหละเนาะอยากให้คนหักแพงเขาก็ต้อง
เอาเอาน้ำมาเอาน้ำมา
เว้าเอาเฮ้ยน้ำน้ำได้ล่ะ
อันนี้น้ำน้ำตุกเทพ
เอาน้ำฝน
นี่น้ำนี่น้ำพี่เพิ่นว่าเออเอาโอเอาโอ
ชอน้ำย่างน่ะ นี่น้ำจอโอ้ยน้ำฝน
น้ำฝนบ่นี่
แม่
โอ้ใส่กันตกกันตองหมดแล้วบ่บ่จอยก็ลายไวๆเนาะเว้าไวๆน้ำลายแห้งหมดแล้วเอาเดวี่แบบนั้นตลอดบ่
มันมืดแล้วนะ บุ้งไฟมันบ่ติด
เอาฟืนน้อยสุมใส่แน่เออใจเย็นๆ
มัน
เพิ่นว่า
ซุ่มได้ได้คืนกูซุ่มดีนะ
ใจเย็นคือน้ำลวกไก่เพิ่นก็ยังว่าอยู่เด้มืดได้แต่มาส้มนี่บ่จอยเปิดแฟลชตัวเสริมกล้องซอยแล้วนี่บ่ได้ต่อดอกไฟมาพี่บ่
บ่
นี่มืดคักปานหยัง
ติดแล้วกูให้มันติด
คิดอยู่แล้วมาช่วงตอนแรงนะ
ใส่น้ำเทียมกระเทียมบ่มีใส่จักกระเทียมมัน
อะไร
ช่วงนี้บ่าวจอยก็บ่ได้ไปทางไกลทางใดท่านผู้ชมเนาะช่วงนี้มาอัปเดตน้องเพิ่นดูนะเพราะว่าบ่าวจอยก็กำลังต่อเติมบ้านอยู่บ่ได้จ้างสร้างดอกเฮ็ดเองจักมันละออก
ขาว พอแล้วมันใส่ได้
จักสิออกมาแนวใดต่อเติมเองเฮ็ดเอง
บ่ฮู้กันแซ่บบ่แซ่บ
เอาก็ซีมเฮ้ยใส่แป้งนัวหลายๆ
กูจะตำมักแตกนำ
ตำบักแตงอีกบาทนี่
เออมักแตกอีเมซื้อมาสาวพันเก็บ
โอ้เอาไปไปล้าง
เอาไปล้างน้ำ ส่งหน่อยพอละส่งมันออกไม่ได้เอาเอาล้างเบิดเลย
ยังยังโดนบ่วันเกิด
ยัง
อย่าบอกอย่าบอกวันที่ยังโดนบ่
ยังโดน
ยังยังเป็นเดือนบ่ บ่
ยังอีกสองเดือน
ยังอีกสองเดือนเนาะอืม
เลย
แต่บ่บอกวันที่ก็พอ เอาบ่ได้ลอกเปลือกบ่ตำแตงนี่
แบบนี้เลย
โอ้มักกินแบบนี้
เลย
โอ้ยมักบ่คือกันเนาะคันอ้ายนี่บ่ได้เด้ ต้องดอก อ้ายมักกินอ่อนๆอ้ายบ่มักกินแก่ อะไรมันสิมีความเป็นแก่ๆนะ
มันกินแก่
วันคล้ายวันเกิดนี่ คิดว่า อยากอยากมีหยังของขวัญจัง ของขวัญน่ะ
อยากมีหยังก็ได้
บ่ได้อยากได้หยังเป็นพิเศษบ่
ก็อยากได้เป็นพิเศษ
พิเศษนี่คือมันหยังวันสมมุติว่าวัน สมมุติว่าวันวันฮอดมื้อวันคล้ายวันเกิดเฮานี่คิดว่าอยากอยากได้หยังเป็นพิเศษ สำหรับโตนะคิดว่าในใจคิดว่ามีอยู่บ่ มีแผนมีแผนมี
มี มี
ไม่หยังล่ะมี
พออยากได้ที่สุดอะนะ
หือ
อยากได้ ที่สุด
เพื่อมี เอฟ ซี เพิ่น อยากให้อะนะอ้ายก็ถามเบิ่งซื่อๆ
เพราะ มี
เคยบ่จัดงานวันเกิดของตัวเอง
เอฟซี บ่เคยแต่ว่า
ตั้งตั้งตั้งแต่น้อยจนใหญ่นี่เคยบ่
บ่เคย
แบบว่าจัดเป่าเค้ก Happy Birthday บัดนี้เคยบ่
บ่เคยแต่ มีแต่ใหญ่และหาเงินได้ก็เลยคิดว่าอยากจัดวันเกิดให้เป็นตัวเองแบบนี้
และเคยและเคยเฮ็ดมาแล้วบ่หรือว่ายัง
ยังบ่เคย
ยังบ่เคยอืม
เลย
ว่าเตอ แต่ว่าเฮ็ดงานวันเกิดมันก็เสียเงินได้
แม่น
อืม เสียเงินไปละล้าเด้อ ถ้าสมมุติเป็นของขวัญน่ะสมมุติว่า เอฟ ซี เพิ่น อ่าอยากซื้อของขวัญให้วันคล้ายวันเกิดนี่เจ้าคิดว่าเจ้าอยากได้หยัง
ข้อยอยากได้ บ่รู้คือกัน
บ่มีบ่ ยังบ่มี เออยังบ่มียังยังบ่เคยจัดวันเกิดเนาะเลยบ่ฮู้ว่าอยากได้หยัง
แม่น แต่ว่าสิจัดวันเกิด แบบบ้านข้อยก็ผูกแขนแบบนี้ ผูกแขนให้เงินแบบนี้เด้
อืม อืมๆๆๆ ก็อยากจัดอยู่บ่
ก็อยากจัดอยู่
แต่อ้ายว่าเสียเงินได้จัดได้ มันม่วนอยู่แบบว่าหมู่คู่มาหลายแต่ว่า
เออ
เราก็เสียเงินแล้วจัด
หมู่คู่ข้อยบ่ได้หลาย
อืม
เขา ข้อยแทบสิบ่มีหมู่เลยแบบนี้
<laughs> เอ้าคือว่าบ่มีหมู่เป็นจั่งใด
บ่รู้คือกัน หมู่ ข้อยอยู่บ้านก็เพิ่นมักไปลิ้น
โอ้
ไปลิ้นอันนั้น ไปปาร์ตี้ตลอดหากลางคืนมาก็เขาคงบ่มาดอกก็มีอยู่หนึ่งคนก็อีแปงเพิ่น
อืม นางแปง <laughs>
แม่ แม่นางแปงเพิ่นมักมาเล่นนำข้อย
อืมคือคือหมู่รุ่นเดียวกันนี่เขาเจ้าไปไปปาร์ตี้
แม่น
เจ้าแล้วบ่ได้ไปนำเขา
บ่ได้ไป
เลยเขาบ่บ่บ่ลิ้นนำว่าซั่นซะเอาบ่บ่คบนำคันว่าคำศัพท์เมืองไทยก็เฮาบ่คบเขาบ่คบนำเฮา
เลย แม่น
อืม
ก็มีแต่ส่วนเด็กน้อยแถวบ้านนี่แหละมากิน
<laughs>
ก็ส่วนพี่น้องตัวเองแบบนี้แหละ
โอ้มาแต่ไสอันนี้นะ
อาบน้ำมาอาบน้ำห้วย
ฮะ บ้านอนุห้วยอาสบายดี เอฟ ซี นั่นล่ะ
สบายดี
น้องวาดคนสวย <laughs> โอ้สภาพสดๆเลยเนาะโอ
แม่น้
ยอย่าโผล่มาตอนมืดๆได้ย่านเลยมาตามน้ำเนาะ
แม่น
คือไปอาบน้ำไกลแท้
น้ำมันเย็น
น้ำเย็นน้ำลายบ่โอ
หลาย้
อาบน้ำนี่ประหยัดประหยัดไปเนาะเอาบอาบน้ำประปาเนาะ
แม่น
อาบน้ำห้วย
อาบน้ำห้วย
โอ้อาบน้ำห้วยก็ยังงามเนาะอืมอ่าๆเอาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเสียอืม
ใส่ผักเทียมให้มันหอม
ตับถามมาบ่ได้ว่าสุกแล้วบ่
อีแม่ครัว มันกัน
ครัวแบบบ้านนอก
ใส่ผักเทียมผักอันนั้นนี่บ่ผักนี่ก็ใส่บ่
แซ่บเทียม ผักอันนั้นบ่ได้ใส่บ่ผักหอมหยังผักหอมหัวใหญ่ครัวใส่แซ่บ
มันมันเขาบ่มี
ข้อยเฮ็ดอีแม่เฮ็ดอันแซ่บ
<laughs>
เขาเฮ็ดสไตล์
นี่มืดเลยยังยังบ่มีไฟเนาะบัดนี้เนาะ
เขาเฮ็ดสไตล์คอยเข้าใจแหละจะกินจะกินเบิ่งว่าแซ่บบ่แซ่บแต่
ใส่น้ำลาย
มืด
ฮู้ไป
เกินพอแล้ว
สนิทเลยท่านผู้ชมเอ้าบ่เฮ็ดกินแต่ละมื้อคันบ่มีไฟเฮ็ดแบบนี้นะ
เอาโคมเอาโคมมา
บ่ เอาโคมไฟฉายมาส่องเอาเองมามาเอง
แม่น
อืม
โอ้อ้ายก็
ใส่กระ
เอาโซลาร์เซลล์นี่จักโมงมันยังเปิดนี่เจ็ดโมงบ่
ว่า
โมง
หกโมงแล้วนี่แหละ
โมง
ยังบ่เปิดเนาะสมมันเปิดออโต้รีโมทก็เฮียแล้วเพิ่นว่าหายแล้วรีโมทก็
เขาไปกินอยู่ใส่แบบมันบีบบ่ได้
แน่ อืม
ยายหมดแม็ก
หมดถ่านก็ซื้อใส่หมดแบตมันก็ซื้อใส่
หมดทานเลย เขาทิ่มเลย
<laughs>
อีตีนาเออนางตีนาน้อง
อืม โอ้ยปรับปรุงปรับปรุงเด้อค่อยๆปรับปรุงเด้อ
น้องตีนาเพิ่นมักบีบจักเพิ่นปะไปใส่
อืม อืม เพิ่นเฮ็ดอยู่ให้กินตำแตงแล้วก็สำเร็จแล้วท่านผู้ชมรอบแรงตำแตงตำมักแตงกับตำบักหุ่งนี่อันใดแซ่บล่ะ
แซ่บเบิด
แซ่บหมดยังให้คำตอบอ้ายบ่ได้เนาะว่าว่าวันคล้ายวันเกิดนี่เอ้า
คือก่อน
ยังคิดก่อนเอาบ่ได้ส่งส่งข้อความมาบอกอ้ายเด้อ
ได้
เอฟ ซี ก็อยากรู้จักนำมาแล้วลางเทื่อมี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยากอ่าอยากให้เป็นของขวัญเด้
ได้
เพราะว่า เอฟ ซี เขาเพิ่นฮักฮักแพงน้องบุญมาหลายเด้อ่าเพิ่นเป็นคนใส่ซื่อท่านผู้ชมนี่แหละน้องบุญมานี่หมู่เพื่อนก็บ่มีท่านผู้ชมคันยังมียังอยู่คนหนึ่งเนาะ
แม่
<laughs> เพราะว่าหมู่ในหมู่บ้านเขาไปกินเหล้าแบบสิบ สิบสี่ สิบห้าท่านผู้ชมตามภาษาวัยรุ่นไปปาร์ตี้กินเหล้า
หมู่ข้อยบ่แม่นอายุเขาสิบเจ็ดสิบแปดเบิดแล้ว
โอ้โอ้หมู่เนี่ยสิบเจ็ด สิบแปดมื้อแหละ
แม่น
โอ้
สิบเจ็ดสิบแปดเบิดแล้ว
ซิมแหละ
เขาบ่แม่นเด็กน้อยเขา
หมู่ก็เลยไปปาร์ตี้เนาะกินเบียร์
เขาไปตามภาษาเขาแหละ
โดยเจ้าบ่มักบ่กินเหล้ากินเบียร์
บ่มัก
หึ
บ่มัก
เอ้าเดี๋ยวว่าเฮฮาม่วนซื่นบ่นี่บ่มักบ่
เพราะว่าไปดองไปงานแบบนี้ก็กินอยู่แต่ว่าไปลิ้นแบบนี้บ่มัก
มือ อืม โอ้โอ้โอ้แบบว่าไปในฐานะไอ้แขกผู้รับเชิญ
เออ
อ่าแล้วแล้วแล้วไปอยู่ไปแทนแม่เนาะ
แล้ว
อ่าอ่าแล้วเพิ่นไปท่านผู้ชมโอ้แสดงว่าเฮากันนำเสนอคนที่ดีจุบดีจุบดีเนาะสำเร็จแล้ว
ได้แล้วนางแก้วมันไปใส่
<laughs> แล้วก็ไปอยู่หน้าทีวีพุ่นแหละเฮาสิยกไปบ่บัดนี้หรือใดๆ
อย่าเพิ่ม
เอาหยัง
ลง
อืมคำมืดตื่นตาเลยท่านผู้ชมเด้อเดี๋ยวจบคลิปนี้บ่จอยจะไลฟ์สดอยู่ในอันเพื่อนเพิ่นต่อเลยเพิ่นครัวมืดแห้งเลยเนาะ
หกโมง
อืม
นี่อะไรกินโอ้ตะกรุมที่ไหน
ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นแพงแพงน้องบุญมานี่มีแต่ความหวังกับน้องบุญมานี่แหละท่านผู้ชมเนาะเพิ่นจะแบบว่าเป็นคนซื่อๆเนาะกินข้าวเย็นบ่มันเลยกินข้าวอุ่น
บ่ฮู้คือกัน
เอาอยู่เฮือนบ่ฮู้ว่าข้าวเย็นข้าวอุ่น
มื้อนี้ข้อยพาอีแม่ไปเฮือนน้าสาว
เรียบร้อยไป